สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Isuzu MahanakornTVN นะครับ หรือ Isuzu มหานครสาขาติวานนท์นะครับ วันนี้ทางเราจะพามาชมตัว Space Cab X Series Speed นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสีใหม่ของเรานะครับ สีเทา หรือเรียกกันว่าเทาเรนโบว์นะครับ ก็ราคาอยู่ 740,000 บาทนะครับ เดี๋ยวพามาชมรอบคันแล้วก็ภายในรถนะครับ แล้วจะมาแจ้งโปรโมชั่นอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกระจังหน้าเนาะสีดำตัดแดงออกเลือดหมูหน่อย อันนี้ก็เป็นลาย X Series ของเราเลย X Series ของเรามี 3 สีนะครับ มีสีดำสีขาว สีเทา เดี๋ยวมาชมรอบคันกันเลย เดี๋ยวพามาชม ด้านในกันนะครับ เดี๋ยวพามาแนะนำด้านในกัน ด้านใน X Series ของเรานะครับ อันดับแรกเลยมาพร้อมกับกระจกไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้าก็สามารถปรับไฟฟ้า แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงไฟฟ้าได้เลย ต่อมานะครับเป็นที่พวงมาลัยของเราเนาะ ก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ก็ ควบคุม หน้าจอสัมผัสด้วย ที่พวงมาลัยได้เลย ต่อมาก็เป็นหน้าจอนะครับ หน้าจอทัชสกรีน 7 นิ้วนะครับ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือ Android Auto ได้นะครับ แล้วก็เป็นตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา เป็นเกียร์ 6 สปีดธรรมดานะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ Isuzu มหานครสาขาติวานนท์เรามีโปรโมชั่นตัวนี้นะครับ ออกรถเพียง 19,900 บาทเท่านั้นเองนะครับ อันนี้พร้อมอุปกรณ์ตกแต่งฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ลูกค้าไปเลยเนาะ ก็ท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อมาได้ ทุกช่องทางของเรานะครับ เราจะมีช่องทางที่ทางเพจ Isuzu มหานครสาขาติวานนท์เนาะหรือจะโทรมาเบอร์ 029615445 ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ทาง SC Big ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ